มาลุยกันต่อกับ Day ทู วันนี้ผู้ใหญ่ใจดีก็ส่งของจากกรุงเทพมาเพิ่มอีกสองคันรถครับ สำหรับวันนี้เรายังคงให้ความสำคัญกับจุดใหญ่ๆ เพื่อให้การช่วยเหลือเกิดขึ้นเป็นวงกว้าง กับเชียงรายสเตเดียม ซึ่งเป็นจุดช่วยเหลือผู้ประสบภัยของเอกชนที่สุดท้ายที่ยังคงตั้งเต็นท์ช่วยเหลือผู้เดือดร้อนจากเหตุการณ์น้ำท่วมในครั้งนี้ จากศูนย์พักพิงให้การช่วยเหลือกลายเป็นผู้ประสบภัยเช่นกัน เราจึงเร่งคืนชีพให้กับสเตเดียมแห่งนี้เพื่อให้การช่วยเหลือยังคงดำเนินต่อไป ต่อด้วยบ้านของผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือทักเข้ามาที่เพจ Pumpkin Tools โดยตรง ทางเราไม่นิ่งนอนใจครับ รีบเข้าไปทันที
ตั้งแต่เกิดมาตั้งแต่ สามสี่สิบ ปียังไม่เคยมีเหตุการณ์นี้มาก่อนเลยนะครับผมระดับน้ำมันมาไวมากครับผมจนแทบจะตั้งตัวอะไรไม่ทันเลย ดีใจครับผมต้องขอบคุณมากๆของผู้พี่ทุกคนนะครับผมที่เข้ามาช่วยกันทำความสะอาดบ้านนี่ครับผม
สำหรับวันพรุ่งนี้เราจะไปที่ไหนกันต่อต้องติดตามครับ Pumpkin ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่าง สวัสดีครับ